โอ้ย
เล่นว้าวยังไงมันลอยในตอนนี้
โอ้ย เต็มเลย
เข้าเอง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ Smoker Smoker
ไม่มีไม่มี คิดมาก
มีมันอยู่ข้างหลังผมรอผมด้วยสิ
ไม่มี ไม่มีเฮียนี่
ไม่มีเหรอ
เถียงกูอีก
ก๊อฟรอด้วย ให้เก่งเก่ง
มันไอเก่ง
เก่งเก่ง
อ๋อ
เสียงมันคล้ายกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูชื่อไม่ได้ดูเสียง ที่ต่างก็เป็นคนเดียวกันแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เฮียเสือกโดนไว้
โอ้ โดนแล้ว
ไปแล้ว
ไหนเคยบอกไม่มี
ช่วยมึงเอง
อุ้ย
โอ
ไม่รอด
้
โดน Spitter ด้วย
โน โอ้ย เย็ดเค
อู้ของขวัญ
กอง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 
ของขวัญ
ของขวัญของขวัญของขวัญ
กอง
นั่นแหละมึง
ไอ้เหี้ย
ตายพร้อมกันเลย เอาแล้วไง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โง่เลย
ตายเข้ากล่องกันอีกรอบแล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โง่เลย
เฮ้ยปิงขึ้นว่ะ
ไอ้เหี้ย
โค้ดมันกระตุก
ไม่ไรไม่ไรลดละลดละ
เฮียหอดออกไปเยอะ หอดออกก็เป็นอย่างนี้แหละ
ผมขำอะ ไปเอากล่องของขวัญสองคนโดน Boomer
โอ้ย
พวกโลภมากไอ้เหี้ย
เกลียดที่สุด เอ้ยโดนอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
Smoker โอ้ยมันจะลุมเลยผมเนี่ย
เป็นเก่งนี่มันทรมาน
คนดำดีกว่า
กูบอกแล้วเป็นคนดำไอ้เหี้ยไม่เชื่อกู
ฮิวเลยดีกว่าเก่ง
เดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วย
ฮิวเลยดีกว่าวะ
Searchlights. That's the first sign of life we've seen in 100 miles.
คนดำมันก็ตายเร็วอย่างนั้นแหละ
ซึ่งจะว่าไปกูก็ดำนะ
อ้วนด้วยสิ
Hey, look out!
ไม่ผมดำอ้วนพี่ดำผอม
มันตัวเมีย
โอ้โหพี่เล่นแยกขนาดนี้เหรอ
มันมีคือดำไม่พอต้องแบ่งเพศอีกต่างหากนะ
โอ้
เฮียนี่จริง
We can cut through this motel.
เลติสไม่พอไอ้เหี้ยน้อยไป
โอ้ยโอ้ยอีกแล้ว
Boomer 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 โอ้ย
โอ้ยอีกแล้ว
มองไม่เห็นน่ะ
โดนโอ๊กเลย
กล่องข้างหน้าเหี้ยกล่องข้างหน้า
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ข้างหลัง ตบทับตบทับ ตบทับตบทับ
เฮ้ยกองกอง เฮ้ยกอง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 
ตุ้มตับตุ้มตับ
กล่องไอ้เก็บกล่องก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ก๊อฟมัน
เรียบร้อยว่ะ
กองก่อนด้วย
เก็บได้แล้วไม่ใช่เหรอวะ achievement อ่ะ
ผมเก็บได้แล้ว
เฮ้ยตายเลยเหรอ ตายไปหนึ่งเลยเหรอโหดว่ะ
ตายเลยดิ
อร่อยว่ะ ตุ้มตับตุ้มตับ
เฮ้ยโหดว่ะ
โอ้โห
ระวังรถ
โอ้กูฉี่ไปทำไมเนี่ยอะดรีนาลีน
ก็รอตายนะมึง
แงว ระวังรถ
โอ้ยอย่าตีอย่าตีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกล่องของขวัญไอ้เก็บดิ
เฮ้ยกล่อง
ไอ้กล่อง
เราไปผมชุบเร็ว
drop กล่อง drop
เฮ้ยข้างหลัง อีลีเย็ก
เฮ้ยกล่อง drop อยู่หน้ารถอะไม่เก็บเหรอ achievement ด้วย achievement
เฮ้ยช้าเลยข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยกล่องเฮ้ยกล่อง
แล้วก็ยังเก็บกล่องนะ
ตูมตาย
แล้วก็ยังไปเก็บจนได้
ไม่ใช่มึงได้กล่องแล้วเหรอ
เก็บกล่องแล้วไม่โผล่ในทีโฟเทียสเนี่ย
เอาลองมันดึงลองมันดึง
ไม่มี
ไอ้เหี้ยไม่มีไม่ดึงละ
ชาร์จชาร์จ
ไม่ดึงแม่งชวนเลย
โอ้ยบ้าจริง ทำไมชาร์จแพ็ก เราไปชาร์จแพ็ก
ไอ้เหี้ย
หาเจอด้านหลัง
กำแพง
โอ้ดีเนี่ยมีเตียงเอ้า
จบ
เอ้ยช่วยด้วย
ตบตบตบ
มันดียังไงเนี่ยมีเตียงเนี่ยสโมกเกอร์ลากกันก่อนเลย
เก่ง เก่ง เขาให้ยาเก่งไปก่อนดีกว่ามั้ยคนดำไม่น่าจะรอด
อย่า เฮ้ยผมยังไม่ขาวดำไม่เป็นไร
ไม่หรอกมันดำมันดำไปแล้วอ่ะมันอันตรายแล้วแหละ
มันเป็นคนดำนี่
แค่ดำมันอันตรายแล้วไอ้ข้างหลัง
อัน แค่ผิวสีผิวก็อันตรายแล้วมึงอ่ะ
เอ้ยจ็อกกี้จ็อก ถึงไหม
โหทำไมเพิ่งมาตอนนี้ จบแล้วล่ะ จบ
ไม่แน่ไม่แน่ถ้าเขายิงโดนก็ลำบาก
นาย
ไม่เป็นไรผมมีสำรองอยู่ ผมมีสำรองอยู่
อีกนิดนึงเออคือ
เป็นล็อกแมนเหรอมีชีวิตสำรอง
เอาว่า 200ก็พอ
ไม่ม่วง